สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมตัวเลขนะครับ รถนะครับขนนะครับโลงศพนะครับที่จะไปให้ญาตินะครับนำไปทำพิธีนะครับ ไปบ้านงานนะครับแถวอำเภอท่าตูมนะครับบังเอิญนะครับ ไปยังไม่ถึงเลยนะครับรถขนโลงศพนะครับ เกิดเสียหลักพลิกคว่ำนะครับ คนขับนี่บาดเจ็บนะครับ บาดเจ็บเห็นบอกว่าบาดเจ็บสาหัสนะครับนี่เป็นทีมงานนะครับถ่ายภาพมานะครับ แล้วก็ได้ส่งมาให้นะครับ เจ็บหนักนะครับ แต่ว่าตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ในครั้งนี้นะครับ หลายคนต่างจับจ้องนะครับนำตัวเลขนะครับ ทะเบียนรถนะครับ ทะเบียนรถที่ขนโลงศพมานะครับ ที่จะไปให้ รู้สึกว่าคนที่เสียชีวิตนี่อายุ 60 กว่านะครับนี่เป็นเลขฝาโลงนะครับ 325 นะครับ เลขฝาโลง 325สำหรับทะเบียนรถ 592 นะครับ 592 กระจัดกระจายเกลื่อนเลยนะครับ อยู่แถวอำเภอท่าตูมนะครับ ถนนท่าตูมสุวรรณภูมินะครับ ทะเบียนรถนะครับ 592 ฝาโลงนะครับ 325 นะครับ 325 นะนี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับ เราเก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับนักเสี่ยงโชคในครั้งนี้งวดนี้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับงวดวันที่ 17 นะครับ 17 กุมภาพันธ์นะครับ รู้สึกว่าเลขนะครับ 592 นี่จะตรงเลขสูตรด้วยนะครับ ตรงเลขสูตรด้วยนะครับ เลขนี่เลขฝาโลง 325 เลขนี้ก็ดังนะครับ 592 นี่ก็ดังนะครับ เอารวยรวยงวดนี้นะครับ